สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 7 มิถุนายน 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวกรอบแคบ 1,954 ถึง 1,966 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืนทรงตัว 1,962 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมาเพียง 1 ดอลลาร์เท่านั้น ช่วงนี้ทองคำขาดปัจจัยที่เข้ามากระทบ เมื่อคืนสหรัฐก็ไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเฟดเองอยู่ในช่วงของ Blackout Period ก็คือเจ้าหน้าที่เฟดงดให้ความเห็นต่อสื่อแล้วก็สาธารณชน ยาวเลยตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ คือก่อนประชุมเฟดแล้วก็หลังประชุมเฟดก็งดให้ความคิดเห็นนะคะก็ 15 มิถุนายน หลังจากนั้นถึงให้ความคิดเห็นได้ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust ขายทองคำออกมา 1.45 ตัน แต่ว่าทองคำก็ถือว่ามีปัจจัยหนุนเข้ามา เพราะว่าประชุมเฟดสัปดาห์หน้าตอนนี้ตลาดก็เทน้ำหนักว่าเฟดคงไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขดุลการค้าเดือนเมษายนตลาดประเมินว่าจะขาดดุลเพิ่มขึ้นเป็น 7.5 หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงเล็กน้อย ทองคำก็อาจจะมีปัจจัยหนุนในเรื่องนี้เข้ามาบ้าง สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวกรอบแคบอยู่นะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่มากระทบมากมาย ตลาดรอดูการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าเป็นหลัก แนวรับให้ไว้ 1,940 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,930 ดอลลาร์ แนวรับหลังมองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นจุดต่ำสุดของราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนแนวต้าน 1,970 ดอลลาร์ค่ะ ตรงนี้เป็นแนวต้านของเส้นขาเคลื่อนที่ 20 วัน ผ่านขึ้นไปได้ 1,983 ดอลลาร์ มองว่ายังเป็นแนวต้านที่ แข็งแกร่งมากมายอยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นไปทดสอบหลายครั้งมาก ช่วงกลางเดือนที่แล้วก็ขึ้นไปทดสอบหลายครั้ง แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นไปทดสอบ 2 ครั้งก็คือวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ แล้วก็มองว่าปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่สนับสนุนให้ทองสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมขายออกเมื่อวานช่วงเย็น 32,250 บาท เพิ่มขึ้น 100 บาท ในช่วงระหว่างวันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปิดตลาดมาราคานี้แล้วก็นิ่งมาตลอด แนวรับ 32,050 บาท 31,950 บาท แนวต้าน 32,350 บาท แล้วก็ 1,450 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้าเป็นการลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ย แนะนำซื้อเก็งกำไรที่ 1,940 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,930 ดอลลาร์ เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเห็นราคาทองคำปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,980 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,983 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนการลงทุนในทองแท่งยังอยากแนะนำว่ารอให้ราคาทองคำย่อตัวลงมากกว่านี้ 1,920 ถึง 1,930 ดอลลาร์ น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็งกำไรค่ะ ส่วนเงินบาทถือว่าค่อนข้างจะทรงตัวในช่วงนี้นะคะ เมื่อวานปิดตลาดประมาณ 34 บาท 80 สตางค์ แนวรับ 34 บาท 40 สตางค์นะคะ แล้วก็แนวต้าน 35 บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ